เล่นสอนโหลดเกมลูฟี่ EP ที่ 2 กันนะครับผม ก่อนอื่นให้ทุกคนพิมพ์ก่อนนะครับผม เข้ามาพิมพ์ลงคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะครับผม ลงคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่ง
ດຽວກູຊິເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງ ຕົວວ່າອີ່ແມ່ລາວຊື້ໃຫ້ກູ ຕົວວ່າຂອງທາກາງຄືນ.
ผมก็เป็นคนลาว ผมพูดไทยเฉยๆ นะครับผม เมื่อกี้นี้พี่ผมแบบพูดกับเพื่อนพี่ผมอยู่ ไม่เป็นการเสียเวลา นี่ก็คือคลิปนี่ไงครับผม ตัวนี้จริงๆ เลยนะครับผม ใครที่แบบโหลดไม่เป็นก็แบบลิงก์ใต้คลิปเนี่ยครับผม ลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้ ลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้ แล้วอ่านลิงก์ตัวนี้นี่ครับผม มันเป็นลิงก์นี่
ນີ້
ตัวสีดำๆ เนี่ย อ่ะ
ແບບດຽວໆ
เนี่ย ชื่อช่องเนี่ย X2 เนี่ย ชื่อสุดท้ายเนี่ย ก็เข้าไปลิงก์ใต้คลิปเลย ลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปมันก็โหลดได้แล้วเพื่อนเอ๋ย ตอนนี้มันก็โหลดได้แล้ว อ่ะ ช่อง แล้วผมจะพิมพ์ว่าแจกเกมลูฟี่ก็ได้ครับผม แจกเกมลูฟี่ นี่ไง แจกเกมลูฟี่ นี่ไง แจกเกมลูฟี่ แจกเกมลูฟี่นะครับผม กดเข้าไปก่อนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรอะ คลิปนี้ผมก็ต้องแบบ เดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปนอนดีกว่า เพราะว่ามันค่ำแล้ว ผมลงคลิปตอนคืนครับผม แบบพวกคุณพิมพ์มาว่าแจกเกมลูฟี่เสร็จเนาะ เลื่อนมา ให้เลื่อนมาหาคลิปไหนคลิปหนึ่ง คลิปแบบที่ผมดูนี่